คุณอนุทินออกมาทวงสัญญาโกโก้ช็อกมิ้นท์นะคะบอกว่าขอยึดโควต้ากระทรวงแบบเดิมก็ชัดเจนนะคะว่าภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยเก้าอี้ว่าการกระทรวงมหาดไทยไปง่ายๆค่ะคล้ายกับว่าตอนนี้ค่ายสีน้ำเงินเหมือนกำลังรอจังหวะที่จะรุกกลับนะคะขณะเดียวกันปฏิทินทางการเมืองสัปดาห์นี้ก็มีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นถามว่าฉากทัศน์ทางการเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรชวนมาจับสัญญาณการเมืองติดตามได้ในลึกกว่าข่าวค่ะ สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเราเห็นกัมพูชาถอยวันนี้ถามว่าแล้วจะรุกกลับวันไหนการเมืองไทยก็เช่นกันนะคะตอนนี้เราจะเห็นค่ายสีน้ำเงินกำลังพลิกวิกฤตเรื่องของการถูกทวงคืนเก้าอี้มหาดไทยให้กลายเป็นโอกาสหวังที่จะช่วงชิงคะแนนนิยมในปีกอนุรักษ์จากการชูเรื่องของการปกป้องผืนแผ่นดินไทยโพสต์ไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดต่อเนื่องด้วยคุณอนุทินค่ะออกมาโพสต์ปกป้องบ้านเมืองพร้อมเคียงบ่าเคียงไหลไปกับท่านนายกก่อนที่จะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเรียกว่าคุณอนุทินประกาศต่อหน้าชาวบ้านไปเลยค่ะว่าวันนี้ทุกสุขของประชาชนต้องมาก่อนเรื่องการเมืองเอาไว้เป็นเรื่องสุดท้ายและทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยมาฟัดกันใหม่
วันนี้แม้กระทั่งการเมืองก็ต้องผนึกกำลังกัน นะครับ ป้องกันบ้านเมือง ป้องกันประเทศไทย ป้องกันพี่น้องประชาชนของเราให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกสิ่ง เดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยค่อยไปฟัดกันใหม่ วันนี้ขอกอดรัดฟัดเหวี่ยงด้วยความรักกันก่อน เพื่อพี่น้องทุกคนนะครับ
แสดงว่าคุณอนุทินเนี่ยเปิดใจกับสื่อแบบตรงๆเลยนะคะว่าวันนี้สถานการณ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมันมีความขัดแย้งจริงๆค่ะซึ่ง action ของคุณอนุทินก็ชัดเจนนะคะว่าภูมิใจไทยเนี่ยยังไม่ได้ยอมแพ้นะแต่ฉวยจังหวะนี้ในการทำงานโชว์สื่อกันไปเลยพร้อมสื่อสารบอกพรรคแกนนำด้วยค่ะว่าตอนนี้ ไม่ใช่เวลาปรับครม.ไหมล่ะจ๊ะดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยประเทศชาติต้องมาก่อนแถมยังปลุกพลังคนไทยรักชาติให้มายืนเคียงข้างพรรคสีน้ำเงินได้ไม่ยากค่ะ
ท่านยอมเสียไหมล่ะ จากสองร้อยเมตรเหลือร้อยเมตรท่านเอาไหม เหลือเมตรเดียวก็เอาไหม อ่า งั้นเราเห็นตรงกันครับ เพราะฉะนั้นประเทศของเรา ที่บอกแล้วอย่าว่าแต่ร้อยเมตรเลย หนึ่งมิลก็เข้ามาไม่ได้
หนึ่งมิลก็ยอมไม่ได้ฟังแล้วมันช่างฮึกเหิมซะเหลือเกินนะคะเมื่อเทียบกับกระแสนิยมของท่านนายกในตอนนี้ยังครุกรุ่นอยู่เลยนะคะหลังจากที่มีคลิปไวรัลในโลกออนไลน์กรณีที่ท่านนายกเนี่ยไปให้สัมภาษณ์หลังจบประชุมครม.สัปดาห์ก่อนค่ะกับวาทะร้อนๆไม่เป็นไรนะคะวอนเน็ตเลยเกิดอะไรขึ้นทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาถึงวุฒิภาวะของท่านนายกแสดงออกแบบนั้นเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ชวนให้คิดถึงสิ่งที่คุณอนุทินเคยตั้งคำถามกับนักข่าวเรื่องของการปรับครม.
คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าที่จะเปลี่ยนรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยผมทำอะไรผิดพลาดหรือไม่ กระทรวงของผมเนี่ยทำงานกันแบบสั่งวันนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่แม้อดที่จะแซวไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนที่คุณอนุทินลงพื้นที่อุบลราชธานีเนี่ยมีช่วงหนึ่งค่ะ ท่านต้องไปติดตามการซ้อมของเด็กๆในการวิ่งเข้าหลุมหลบภัยเป็นนักเรียนในพื้นที่นะคะ ก็มีการไปเต้นไก่ย่างถูกเผาไปเต้นฮิปโปกับน้องๆนักเรียน ก็เลยถูกแซวเขาว่าแม่หรือเก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทยอาจจะไม่เหมาะกับท่านแล้วหรือไม่ แต่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการที่เหมาะมากกว่า ซึ่งก็สอดคล้องกับโผครม.ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ การตัดสินใจขยับของภูมิใจไทยแบบนี้ทำงานโชว์สื่อถามว่าจะสามารถยื้อจะสามารถรั้งเก้าอี้มหาดไทยให้อยู่กับภูมิใจไทยต่อไปได้หรือไม่ให้สังเกตจากปฏิกิริยาของคนเพื่อไทยค่ะ เพราะหลังจากคุณอนุทินออกมาทวงสัญญาช็อกมิ้นทวนความทรงจำวันที่มีการไปเทียบเชิญมาร่วมรัฐบาลชนแก้วโกโก้กันเนี่ยดังนั้นภูมิใจไทยจะยึดโควต้าเดิมข้อตกลงเดิมไม่เปลี่ยนไม่แลกอะไรทั้งนั้นปรากฏว่าคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยออกมาโต้เลยค่ะว่าไม่มีสัญญาณอะไรหรอกทำงานไประยะหนึ่งตรงไหนที่ยังติดขัดเขาก็ต้องปรับตอนนั้นเนี่ยมาร่วมกันแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าถ้าปรับตัวเขาจะเป็นอย่างไรคือใครๆเนี่ยก็ไม่อยากออกจากมหาดไทยแหละ ต่อเนื่องด้วยอีกคนนึงค่ะเลขาธิการพรรคคุณสรวงศ์เทียนทองบอกว่าก็จริงนะภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้เดินมาขอร่วมรัฐบาลเราเนี่ยต้องไปเชิญเขามาเข้าร่วม มาพูดคุยตกลงโควต้าว่าจะเป็นอย่างไรแต่พอหลังจากทำงานร่วมกันมาเราก็ต้องดูว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหนปรับเปลี่ยนยังไงยืนยันว่าขึ้นอยู่กับการพูดคุยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วค่ะ ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะนอกจากคนเพื่อไทยเองสัญญาณจากเจ้าของพรรคประกาศตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนี่ว่าต้องดึงมหาดไทยกลับมาที่เพื่อไทย อีกทั้งวันที่ไปชนแก้วโกโก้ช็อกมิ้นท์กันเนี่ยว่ากันตามตรงนะคะใครเป็นคนชนแก้วใช่คุณทักษิณหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะวันนั้นคุณทักษิณเนี่ยยังไม่กลับประเทศไทยด้วยซ้ำค่ะการที่นายกอิงออกมายอมรับว่ากำลังประเมินเรื่องปรับครม.ว่าปรับแบบไหนจะดีขึ้นก็ฟันธงไปได้เลยค่ะว่าภูมิใจไทยต้องเสียมหาดไทยไปแน่นอน ท่าทีของคุณอนุทินที่แข็งกร้าวไม่เปลี่ยนไม่แลกท่าทีนี้น่าสนใจนะคะเพราะก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณอนุทินจะมีท่าทีแข็งกร้าวเนี่ยคุณทักษิณบอกว่าอะไรคะถ้าภูมิใจไทยจะถอนตัวไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะควบคุมการตัดสินใจของแต่ละพรรคได้เอ๊ะแบบนี้แปลว่าภูมิใจไทยพร้อมเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่น่าเป็นแบบนั้นไปได้ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าการเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้งนะคะไม่มีทรัพยากรให้สสไปทำพื้นที่ไปทำโครงการชิงคะแนนนิยมจากประชาชนในพื้นที่ได้ดังนั้นแปลว่าภูมิใจไทยจะต้องมีไพ่เด็ดอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนคือถ้าจำกันได้เนี่ยปลายสัปดาห์ที่แล้วมันมีข่าวลือออกมาค่ะว่าภูมิใจไทยนัดกินข้าวกับรวมไทยสร้างชาติเรื่องการปรับครม.รายงานข่าวเนี่ยบอกเลยนะคะวันไหนเวลาอะไรสถานที่ไหนบอกเสร็จสรรพค่ะก่อนที่สสแนนโฆษกพรรคภูมิใจไทยจะออกมาปฏิเสธข่าวบอกไม่มีไม่จริง ว่ากันตามตรงนะคะข่าวลือนี้มีความหมายนี่เป็นความพยายามผนึกกำลังกันเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองค่ะภูมิใจไทยมีหกสิบเก้าเสียงรวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหกเสียงสองพรรคนี้ก็รวมกันเกินร้อยถามว่าถ้าเสียงเกินร้อยเนี้ยไปรวมกับพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาชนบอกเลยว่ารัฐบาลอยู่ไม่ได้นะคะ ไทม์ไลน์การปรับครม.เกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะและชัดเจนว่านี่จะเป็นการปรับใหญ่ค่ะความหมายก็คือเขย่ากันทุกพรรคร่วมรัฐบาลเลยจริงๆว่ากันตามตรงเวลาตอนนี้มันช้าไปด้วยซ้ำเพราะการปรับครม.โดยธรรมเนียมการเมืองเนี่ยควรจะต้องปรับหลังจากที่ร่างกฎหมายสำคัญได้ผ่านสภาไปแล้วก็คือร่างงบประมาณวาระแรกที่โหวตกันไปนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกเสียงที่ยกมือโหวตหนุนเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วถามว่าการปรับครม.ครั้งนี้จะเป็นไปเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่บอกตรงๆค่ะไม่รู้แต่ความเหมาะสมเนี่ยมันไม่ได้ที่บอกว่าไม่เหมาะสมในเวลานี้ก็เพราะอย่างนี้ค่ะตอนนี้บ้านเมืองกำลังมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแต่ฝั่งไทยเรายืนยันที่จะหารือเรื่องนี้กับกัมพูชาในการประชุม เจ บี ซี วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ถามว่าประชุมวันนั้นจะจบยังไงในเมื่อฝั่งกัมพูชายืนยันว่าเรื่องนี้มันต้องจบที่ศาลโลก อีกทั้งคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่ยังรอมติสุดท้ายของแพทยสภา สิบสอง มิถุนายนต่อด้วยศาลนัดไต่สวนคุณทักษิณ สิบสาม มิถุนายนเรียกว่าวาระสัปดาห์นี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะซึ่งจะมีผลต่อการปรับครม.ที่ควรจะต้องจบภายในเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อนายใหญ่พร้อมหักแต่ครูใหญ่ไม่ยอมงอแบบนี้น่าสนใจนะคะว่าหน้าตาของครม.อุ๊งอิ๊งสองจะออกมาเป็นแบบไหนรัฐบาลชุดนี้จะพ้นไปทั้งชุดหรือสุดท้ายภูมิใจไทยจะต้องกลายไปเป็นพรรคฝ่ายค้านถือว่าน่าติดตามตอนต่อไปอย่างยิ่งนะคะคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองยังไงลองแสดงความเห็นกันมานะคะ